โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast อยู่กับยุ้ยราตรีวิสิทธิ์สุรวงศ์นะคะ งบการเงินบอกอะไรกับเราบ้าง งบการเงิน เป็นการบอกอะไรเพื่อให้เจ้าของกิจการใช้ในการตัดสินใจนะคะ งบการเงินมันคืออะไร งบการเงินก็คือรายงานทางการเงินและบัญชี ที่แสดงให้เห็นสถานะการดำเนินงานของกิจการ งบการเงินนั้นประกอบไปด้วยงบแสดงฐานะทางการเงิน สมัยก่อนจะชื่อว่างบดุลนะคะ งบกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสด และงบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้นหรือเจ้าของค่ะ ก็จะเกี่ยวข้องกับสี่งบด้วยกันนะคะ นอกจากที่กิจการมีหน้าที่ต้องจัดทำงบการเงินเพื่อส่งให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้า และส่งให้กรมสรรพากรพร้อมยื่นแบบภาษีเป็นประจำทุกปีแล้วนะคะ กิจการยังสามารถนำข้อมูลเหล่านี้มาใช้เพื่อช่วยในการตัดสินใจและช่วยในการวางแผนการดำเนินงานของกิจการได้หลายอย่างค่ะ โดยงบการเงินประกอบไปด้วยสี่งบหลักและข้อมูลประกอบมีดังต่อไปนี้นะคะ งบที่หนึ่งค่ะ งบแสดงฐานะทางการเงิน หรือสมัยก่อนจะเรียกว่างบดุลนะคะ งบแสดงฐานะการเงินจะทำให้เห็นว่าภาพรวมของกิจการ ของธุรกิจของเรามีฐานะการเงิน มีสินทรัพย์ มีหนี้สิน และส่วนของทุน รวมถึงให้เห็นข้อมูลถึงประสิทธิภาพในการบริหารสินทรัพย์ของกิจการได้มากน้อยแค่ไหน รวมถึงความสามารถในการชำระหนี้ด้วยนะคะ โดยงบนี้จะบอกสถานะของการเงินของกิจการณวันใดวันหนึ่ง เช่น ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ กิจการจะเห็นข้อมูลจากงบการเงินนี้ ยังมีบุคคลอื่นที่สามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลในงบแสดงฐานะการเงินด้วยเช่นกันนะคะ ตัวอย่างเช่น ซัพพลายเออร์ของกิจการนะคะ ผู้ขายของกิจการก็อาจจะใช้งบการเงินเพื่อวิเคราะห์ว่ากิจการจะสามารถชำระหนี้ได้หรือไม่ ลูกค้าของกิจการค่ะ ลูกค้าก็สามารถดูข้อมูล พิจารณาความน่าเชื่อถือก่อนเซ็นสัญญาซื้อขายนะคะ และอีกกลุ่มนึงที่จะเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็คือธนาคารค่ะ ธนาคารก็อาจจะใช้ข้อมูลในงบการเงิน เพื่อพิจารณาก่อนการปล่อยสินเชื่อเงินกู้ค่ะ งบตัวที่สองนะคะ งบกำไรขาดทุนค่ะ ลองพังภาพนะคะ ถ้าเราทำธุรกิจของตัวเอง การที่เรามีทรัพย์สินก็คืองบแรกใช่ไหมคะ เป็นการสำรวจทรัพย์สินของเรา ว่าเรามีทรัพย์สิน มีหนี้สิน แล้วก็มีส่วนของทุนเป็นยังไงบ้าง มาดูส่วนที่สองนะคะ ก็คืองบกำไรขาดทุน งบตัวนี้ก็สำคัญมากกับการดำเนินงานของธุรกิจเลยนะคะ เพราะงบกำไรขาดทุนแสดงให้เห็นถึงผลประกอบการ ความสามารถในการทำกำไร รวมทั้งเห็นโครงสร้างรายได้ และโครงสร้างค่าใช้จ่ายของกิจการ ว่าเป็นอย่างไรในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ซึ่งปกติก็จะเป็นทุกหนึ่งปีตามรอบระยะเวลาบัญชีของกิจการค่ะ โดยกิจการอาจจะสามารถใช้งบนี้เพื่อให้ผู้บริหารกิจการนำข้อมูลไปใช้ในการวิเคราะห์เพื่อการตัดสินใจ การวางแผนเชิงกลยุทธ์ในการดำเนินกิจการต่อไปในอนาคตนะคะ และที่สำคัญก็คือว่าไอ้งบกำไรขาดทุนทำให้กิจการทราบตัวเลขเพื่อใช้ในการคำนวณภาษีที่ต้องยื่นแก่กรมสรรพากร อีกทั้งเมื่อเราทราบภาษีต้องเสียแล้ว ก็ทำให้เจ้าของกิจการสามารถวางแผนจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆให้ถูกต้อง และประหยัดภาษีได้มากยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ มาดูงบที่สามนะคะ งบแสดงสถานะการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้น งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้นนี้จะทำให้เห็นยอดเงินทุน ในส่วนของผู้ถือหุ้นหรือในส่วนของเจ้าของนะคะ ตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงปลายปีนั้นๆเลยค่ะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น ทุนชำระแล้วของบริษัทเพิ่มขึ้นจากการเพิ่มทุน หรือตรงกันข้าม ทุนของบริษัทลดลงจากการลดทุนค่ะ กำไรสะสมของกิจการ เพิ่มขึ้นด้วยกำไรสุทธิ หรือลดลงด้วยการจ่ายเงินปันผล ซึ่งสามารถทำให้เจ้าของกิจการ ผู้ถือหุ้นเตรียมพร้อมตั้งรับกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต รวมถึงความสามารถในการคาดการณ์ถึงเงินปันผลที่ได้รับด้วยนะคะ งบที่สี่นะคะ งบกระแสเงินสด งบนี้สำคัญมากนะคะ งบนี้ทำให้เราอยู่รอดได้หรือไม่ก็จะงบตัวนี้แหละค่ะ งบกระแสเงินสดจะทำให้เราเห็นที่มาที่ไปของกระแสเงินสด ว่ามันเพิ่มขึ้น หรือว่าเงินสดลดลงมาจากรายการใดบ้าง ตัวอย่างเช่น มาจากกิจกรรมการดำเนินงานปกติ หรือมาจากการลงทุน หรือว่ามาจากการกู้ยืมเงิน หรือการชำระคืนเงินกู้ ซึ่งการจัดทำงบกระแสเงินสด จะช่วยให้เจ้าของกิจการวางแผนการใช้เงินได้ดีมากขึ้น และทำให้ทราบถึงสภาพคล่องในการดำเนินงาน เพื่อนำไปใช้จ่าย และวางแผนการใช้จ่ายของกิจการได้ต่อไปนะคะ และนอกจากงบกระแสเงินสด จะแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของกระแสเงินสดของกิจการ ว่ามีการได้มา มีการใช้ไปอย่างไรแล้ว ยังเป็นงบที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงฐานะการเงินของกิจการ ที่เน้นในส่วนการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเงินสด และรายการเทียบเท่าเงินสดค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการบริหารจัดการเงินสดของกิจการ การวางแผนการตัดสินใจทางด้านการเงินในอนาคตของกิจการด้วยนะคะ และงบตัวสุดท้ายนะคะ หมายเหตุประกอบงบการเงินค่ะ หมายเหตุประกอบงบการเงิน เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ที่ผู้อ่านงบไม่ได้เห็นจากในงบการเงินค่ะ แต่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่ทำให้เห็นรายละเอียดของรายการในงบการเงิน นโยบายการทำบัญชีที่กิจการใช้ด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น วิธีการรับรู้รายได้ วิธีการคิดค่าเสื่อมราคา รวมถึงภาระผูกพันในอนาคต ความคืบหน้าของคดีความฟ้องร้องต่างๆ ซึ่งหมายเหตุประกอบงบการเงินนี้จะช่วยให้เจ้าของกิจการสามารถวางแผนและตัดสินใจได้ในหลายๆเรื่องเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น การวางแผนสำหรับลูกหนี้การค้า หากลูกหนี้การค้ามาก แสดงว่ากิจการขายสินค้าและบริการได้ดี แต่หากลูกหนี้การค้ามีมากจนผิดสังเกต อาจแสดงว่าลูกหนี้ของกิจการขาดสภาพคล่องในการชำระหนี้ หรืออาจจะหมายถึงว่ากิจการของเราขายได้ดี แต่ไม่สามารถเรียกเก็บหนี้ได้นะคะ ซึ่งมันจะส่งผลเสียต่อกิจการอย่างแน่นอน เมื่อเป็นเช่นนี้ เจ้าของกิจการก็ต้องมีการวางแผน เตรียมพร้อมในการรับมือไว้ล่วงหน้าด้วยค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ กรณีกิจการมีคดีที่ถูกฟ้องร้อง และอาจจะมีภาระในอนาคตที่ต้องจ่าย แต่หากคดีความยังไม่สิ้นสุด ข้อมูลนี้จะยังไม่ถูกรวมในงบการเงินนะคะ ดังนั้นผู้ที่อ่านงบการเงินจะสามารถเห็นข้อมูลส่วนนี้ได้ในหมายเหตุประกอบงบการเงินค่ะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะที่จะบอกก็คือบอกถึงข้อมูลการเปลี่ยนแปลงนโยบาย การตัดค่าเสื่อมราคา ซึ่งทำให้กิจการมีตัวเลขผลกำไรที่เพิ่มขึ้นมากในรอบบัญชีนั้น แต่ไม่ใช่กำไรที่ได้มาจากการดำเนินธุรกิจนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับงบการเงินนะคะ เรามาสรุปกันนิดนึงนะคะ เมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว เชื่อว่าทุกกิจการอาจจะพอมองเห็นแล้วว่า ประโยชน์ของการทำงบการเงินนั้นมีอะไรบ้าง ซึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือ เรื่องของข้อมูลแต่ละงบในแง่ที่แตกต่างกันนะคะ การนำข้อมูลงบการเงินเหล่านี้มาใช้ประกอบการตัดสินใจ และประกอบการวางแผนการดำเนินกิจการในอนาคต จะช่วยให้เจ้าของกิจการบริหารจัดการงานของตนเอง ให้ดำเนินการต่อไปได้อย่างไม่สะดุดนะคะ ซึ่งหากกิจการไม่มีทีมงาน หรือพนักงานฝ่ายบัญชี กิจการก็สามารถเลือกใช้บริการสำนักงานบัญชี เพื่อบันทึกบัญชี และจัดทำงบการเงิน รวมถึงการตรวจสอบงบการเงิน เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่า กิจการมีข้อมูลงบการเงินที่ถูกต้อง ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสมต่อไป ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast